สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับ มาพบกับผม HAMMAN อีกหนึ่งวันเนาะ เป็นไงบ้างครับ Day สิบเจ็ด เมื่อวานนี้นะครับ ได้มีคำถามชี้นำไปแล้วเนาะ ผมหวังว่าคำถามชี้นำนี้จะทำให้คุณตั้งแต่ตื่นมาได้เจอแต่เรื่องราวดีๆแล้วนะครับ มา มาต่อกัน Day ที่สิบแปดกันเลยนะครับ มา ก่อนหน้าที่ผมกำลังจะอัดคลิปนี้ เป็นเวลากลางดึก ไฟได้ดับไปก่อนหน้า ถ้าเป็นบางคนอาจจะกลัว แต่ผมกลับชอบ แต่ก็แอบรอว่าเมื่อไหร่ไฟจะติด เพราะมันร้อนนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าชอบ ผมคิดว่าคนยุคนี้เรามีเสียงโลกภายนอกเยอะเกินไปครับ เสียงทีวี เสียงรถยนต์ เสียงบีบแตร เสียงเพลง เสียงโทรศัพท์ เสียงคนพูดคุย นานๆเข้าเราก็เลยไม่ได้ยินเสียงข้างในตัวเรา พอไฟดับแบบนี้หมู่บ้านผมเงียบสนิท ไม่มีแสงไฟสักนิด ในห้องผมยิ่งเงียบสงัด ผมได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง คนยุคนี้เราได้อยู่เงียบๆคนเดียวเนี่ยสักกี่มากน้อยครับ ตื่นเช้ามาเปิดทีวี ดูโทรศัพท์มือถือ ดูคลิป ออกไปทำงานฟังเสียงรถลาขวักไขว่เสียงแตร ไปถึงที่ทำงานก็ได้ยินเสียงของออฟฟิศ เพื่อนโต๊ะข้างๆก็โทรคุยงานกับลูกค้า ถัดไปอีกโต๊ะก็จับกลุ่มเมาส์กันเรื่องดราม่าประจำวัน กลางวันก็จอแจคนแย่งกันกินข้าว เย็นฝ่ารถติดกลับมาบ้าน ดูละครก่อนนอนแล้วก็หลับไป ชีวิตแบบนี้มีเวลาน้อยมากที่ได้อยู่กับตัวเอง น้อยยิ่งกว่าน้อยเข้าไปอีกที่จะได้คุยกับตัวเอง น้อยสุดๆที่เราจะได้นั่งเงียบๆ ไม่ทำกิจกรรมใดเลย ไม่อ่านหนังสือ ไม่ฟังเพลง ไม่ดูทีวี มีใครเคยนั่งเฉยๆสักห้านาทีบ้างครับ แปลกไหมครับ คนที่เราคุยด้วยมากที่สุดคือตัวเราเอง แต่ผมกลับบอกว่าเรามีเวลาคุยกับตัวเองน้อยมาก ใช่ครับ ผมพูดไม่ผิด เรามีเวลาคุยกับตัวเองน้อยมากจริงๆ ส่วนใหญ่เราแค่บ่นกับตัวเอง แต่ไม่เคยนั่งลงคุยจริงๆจังๆกับตัวเองสักที มันเป็นเรื่องแย่มากครับ ถ้าเราไม่คุยกับใครสักคนที่เราจะอยู่ด้วยตลอดชีวิต คุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ความเงียบคือเพื่อนที่ดีมากของมนุษย์ครับ แต่มนุษย์ยุคนี้กลับกลัวความเงียบ เราหาเสียงอะไรก็ได้มาถมใส่ความเงียบ เหมือนกลัวจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง นอกจากความเงียบจะทำให้เราได้หยุดเพื่อคิดแล้ว ยังทำให้ปัญหาบางอย่างนะครับ คลี่คลายได้โดยอัตโนมัติ ปัญหาบางอย่างนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก พอนั่งเงียบๆไม่นาน คำตอบก็กลับโผล่มาเอง ประสบการณ์ของพี่บอยวิสูตรเขาได้เขียนแล้วเล่าว่า เพราะอาชีพนักเขียนอย่างเขา มีเพื่อนชื่อกลางคืน มีคนรักชื่อความเงียบ หลายครั้งที่ต้นฉบับของพี่บอยเขียน ได้หลั่งมาเองเหมือนฝนที่ชื่นใจ เหมือนเขาไม่ได้คิด แต่มันหล่นมาจากที่ไหนสักที่ เขาเคยคุยกับพี่บอยโกศิยพงศ์ครับ เป็นนักแต่งเพลงชื่อดัง พี่บอยโกศิยพงศ์บอกว่า เพลงทั้งหมดนั้นน่ะ เขาไม่ได้เป็นคนแต่งเองเลย เขาเป็นเพียงท่อ ที่เบื้องบนส่งเพลงเหล่านี้ลงมา เขาเป็นเพียงแค่พาหะเท่านั้น บางคนบางความเชื่อ อาจจะเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่า การเชื่อมต่อระหว่างจิตข้างในกับจิตจักรวาล ซึ่งพอเรียกแบบนี้ก็มีสิทธิ์สูงที่จะถูกมองว่านี่คือลัทธิงมงาย ถ้าอย่างนั้นผมขอเรียกอีกแบบว่า การสื่อสารกับขุมพลังที่อยู่ภายในตัวเรา เคยบ้างไหมครับ เวลาต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ชีวิตเหมือนเดินมาเจอทางแยก ไม่แน่ใจว่าจะเลือกทางไหน ปรากฏว่าหลายๆ ครั้งเหมือนมีเสียงจากภายใน เสียงนั้นบอกให้เราเลือกทางนี้สิ คนส่วนใหญ่เรียกเสียงนี้ว่า สัญชาตญาณ แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่ตรงเสียทีเดียวนะครับ เพราะสัญชาตญาณนั้น มักจะแปลไปในทางที่ว่า สิ่งที่ติดตัวกับสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว ทำนองว่าเป็นสัญชาตญาณการเอาตัวรอด ในขณะที่คำที่ตรงกว่านั้นอาจจะเรียกว่าปัญญาญาณ ซึ่งไม่รู้จะแปลไปทำไมเข้าใจยาก บ่อยครั้งเลือกด้วยปัญญาภายในมักจะถูกต้องอย่างเหลือเชื่อ นั่นแหละครับที่คนส่วนใหญ่เรียกอาการแบบนี้ว่าสัญชาตญาณบอก ปัญญาข้างในบอกเรานั่นเอง สิ่งที่ผมจะแนะนำให้คุณทำในวันนี้ก็คือ หาเวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆคนเดียว ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ อาจจะนอนเล่นนั่งเล่น มองนั่นมองนี่ไปเรื่อย โดยเวลาที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ชั่วโมงสุดท้ายก่อนนอน หรือไม่ก็ชั่วโมงแรกตอนตื่น ลองคุยกับตัวเองครับว่า ตกลงชีวิตฉันจะทำยังไงต่อ บางทีคำตอบอาจจะยังไม่ออกมาในครั้งสองครั้ง แต่พอคุยกับตัวเองบ่อยเข้า เราจะเริ่มสนิทกับตัวเองมากขึ้น เราจะเริ่มรู้ใจ เราจะเริ่มสื่อสารกับเราที่อยู่ข้างในมากขึ้น แล้วคุณจะแปลกใจว่าหลายครั้งทางที่ตันอยู่ ดูเหมือนจะไม่มีทางออก จู่ๆคุณก็จะนึกถึงวิธีแก้ได้มาเสียอย่างนั้น ลองดูนะครับ นอกจากจะเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยการปรับโฟกัสว่า วันนี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับฉันบ้าง ลองเจียดเวลาชั่วโมงสุดท้ายของวัน หรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ ปิดทีวี ปิดเพลง ปิดหนังสือ ลองอยู่กับตัวเองเงียบๆ ผมรับรองว่านั่นจะเป็นชั่วโมงที่มีค่ามาก แล้วคุณจะพบว่าในตัวเรามีเราอีกคนครับ ผมหวังว่าเทคนิคในวันนี้อาจจะช่วยคุณไปได้อีกขั้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วพบกันครับ
Yeah, you make me, make me feel like it's not impossible.